ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายการ ทำรางปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ก็ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประกอบด้วยท่อนะครับ ท่อ3นิ้ว ท่อ3นิ้ว ก็เดี๋ยวเรามาตัดครึ่งหนึ่งให้เหลือ2เมตรนะครับท่อเส้นหนึ่งมีความยาวทั้งหมด4เมตรนะครับ ก็จะตัดให้เหลือ2เมตร อุปกรณ์ ก็จะมี อันนี้เป็นงอข้องอนะครับงอ3นิ้ว แล้วก็3ทาง3ทาง3นิ้ว แล้วก็จะมีฝาปิด ปลายท่อนะครับ ฝาปิดปลายท่อ ส่วนตัวนี้เป็นชุดของประกอบฐานนะครับ ฐานในการวาง รางนะครับ ก็จะมี ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฐานเนี่ยเราใช้ PVC 6 หุนนะครับ6 หุน ในการทำ และส่วนนี้เป็นท่อ return นะครับท่อ return เนี่ยเราใช้นิ้วครึ่ง นิ้ว 1 2นะครับ ก็ประมาณนี้ ครับหลังจากแบ่ง ท่อ PVC เป็น2ท่อนแล้วนะครับ เราก็จะทำการวัด ก็คือใช้3ทางนะครับ3ทางมาต่อ เดี๋ยวต้องทากาวแล้วต่อเข้า ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวต้องทำให้ได้ทั้งหมด8ท่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจาก ที่เรา ใส่ท่อข้องอแล้วก็3ทางเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาวางระยะแล้วก็ เจาะรูนะครับ ซึ่งระยะห่างของการเจาะเนี่ย ประมาณ20เซนนะครับก็เดี๋ยวต้องใช้ ปากกา เมจิก มาร์คเป็นจุดๆไว้ ก็เจาะ น่าจะได้ประมาณ10ช่องนะครับ10ช่อง ต่อท่อนนะครับ10ช่องต่อท่อน ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับขั้นตอนต่อมาก็คือหลังจากที่เรา mark จุดที่เราต้องการได้แล้วนะครับคือระยะห่างนี่คือประมาณ20เซนนะครับ10เซน20เซนทีนี้เราต้องใช้สว่านใช้ดอกสว่านในการเจาะนำร่องก่อนนะครับ เจาะนำร่องค่อยมาเจาะเป็น หลุมปลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ หลังจากเราเจาะรู mark เรียบร้อยนะครับ ก็ จะทำการเจาะ ที่เป็นหลุมปลูกนะครับ โดยใช้ hole saw ขนาด 38 มิลนะครับ 38 มิล ก็ได้เจาะตามที่เรา mark ไว้ครับ หลังจากที่เราใช้ hole saw เจาะนะครับ หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้ตามระยะที่เราต้องการนะครับ ระยะห่างของหลุมปลูกแต่ละหลุมนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้เป็น ที่ตัดท่อไว้สำหรับต่อนะครับ ต้องมาต่อ เข้ากับเชื่อมกันระหว่าง ท่อแต่ละท่อนะครับ ก็จะเชื่อมกันประมาณนี้ ก็จะต่อเข้ากันประมาณนี้ ก็ทิ้งระยะห่างไว้ ก็น่าจะ ครับประมาณนี้ ครับหลังจากที่เราทำ รางปลูกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำ ฐานรองนะครับ ฐานรองเราใช้ PVC 6 หุนนะครับ 6 หุน เป็นฐานรองก็ต้องวัดระยะเอาว่าระยะ ของ รางปลูกเนี่ย ประมาณไหนนะครับ ครับหลังจากที่เราวัดขนาด เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาดูกันว่า เราจะขึ้นโครงกัน เราก็ต้องเอา รางมาวางนะครับ วางตาม ฐานที่เราทำตั้งไว้ ครับหลังจากที่เอาท่อมาวางขึ้น ฐานรองแล้วนะครับ ก็จะได้ รูปร่างประมาณนี้ครับ ก็เรา ทำการเชื่อมต่อ ระหว่างรางนะครับ ใช้กาว ทาเป็นจุดๆไป ส่วนปลายของท่อก็จะเอา ท่ออุดนะครับ ท่อมาอุดปลายไว้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือต้อง เจาะ รูเพื่อให้ น้ำเข้า แต่ละรางนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็มาดู เจาะรูนะครับเจาะรูเข้าน้ำเข้าแต่ละรางนะครับ ตรงปลายท่อที่เราแคปไว้นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้ว ส่วนหลังคาเนี่ยก็ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอกัน ฝนกันอะไรได้ ใช้วัสดุ เหลือใช้เท่าที่จำเป็น ครับก็ประมาณนี้ครับ ครับก็มาดูกันนะครับ ก็หลังจาก เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็น น้ำที่ดูดมาจากถังนะครับก็จะ supply ให้กับ รางปลูกแต่ละรางนะครับ ซึ่งถังที่เราใช้เนี่ยเราใช้ถัง 96 ลิตรนะครับ 96 ลิตร ก็เพียงพอในการที่จะ จ่ายน้ำให้กับ สลัด 80 ต้นนะครับ ส่วนสายไฟข้างล่างก็จะมีการเดินต่อมาข้างล่างนะครับ ต่อ มาเข้าเพื่อมาเข้ากับตัวปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ คือต่อมาจากตู้ control นะครับ ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนหลังคาเนี่ยก็เป็น พลาสติกเหลือใช้นะครับก็เลยเอามาต่อๆกันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ก็พอ กันฝนได้ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าหน่อย ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม มีโอกาสหน้ามีคลิปดีๆก็จะเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ